สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับกับภารกิจ ลุยงาน งานแรกของเจ้ายักษ์เขียวครับ เอส เค สองร้อย รุ่น หก ครับ Mark หก Super วาย เอ็น สิบ ครับ นี่ครับโดยอาจารย์ชูครับลูกอีสาน เป็นเปิดบ่อ ก่อสร้างนะครับฝาย น้ำล้นครับ พูดถึงระบบก็ยังไม่ยังไม่สมบูรณ์ครับไม่ smooth พูดง่ายๆเลยมันมันไม่ smooth กันอะ ตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งช้า ทำให้การขับนี่ยากครับค่อนข้างจะยากหน่อย ตั้งระบบใหม่ได้นี่แจ๋วแล้วครับ รถค่อนข้างจะไวอยู่แล้วครับโคบิโก้ นี่จานชูเร่งเครื่องประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบครับ ถ้าเร่งแรงนี่เหมือนจะขับไม่เป็นนะครับเอาไม่อยู่ ไวจัด เออ โอ้อย่าบอกนะว่าอุ้มไปทีเดียวอ่ะ ฮะ โอ้ อ๋อ โอ้อุ้มไปไหนนะ โอ้โห เอา โยนลงหันแหละเอาไว้เผาไว้เผา อู้ แค่เร่งนั้นบนก่อนครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ลงด้านล่าง เนี่ยลงข้างล่างนี่ครับ ถ้าคนไม่ ไม่มีประสบการณ์เนาะพี่เนตรเนาะ ผมว่าลงไปอ่ะมีสิทธิ์จมได้นะเนาะ เนี่ย ลองทิ่มดูแล้วครับมิดปุ้งกีเลยครับ แต่นี้จะเป็นเขาเรียกว่าดินอะไรนะดินหาด เป็นดินหาดแถวเนี้ย
ใช่มันเป็นทราย
ครับขุดลงไปประมาณเม็ดประมาณเม็ดยี่เจอดินทรายแล้ว
ก่อนที่เก็บเยอะเลยทางนู้นอ่ะ
ครับ นั่นแหละ คนที่เขามาตัดยูคาเขาบอกว่าแถวนี้มันเป็นเอ่งนะสมัยแต่ก่อนนะ เป็นเป็นเอ่งลึกนะเหมือนเหมือนห้วยน่ะ ทีนี้มันไหลดินมันไหลมาทับถมมาเรื่อยๆ อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปหาอาจารย์ไทยเลยครับ มานั่งสังเกตดูอาการทำงานของ เจ้ายักษ์เขียวก่อน เนี่ยยืดอาร์มเห็นไหม โอ้ดันหนักนะ เอา โอ้สูบยกไม่ขึ้น โดนซ้ายดูด ตรงนี้ต้องตีออกหมดเลยครับฝั่งนี้ต่ออยู่ขาเนี่ย ระวังขาดครึ่งเด้อ โอ้ แดดร้อนมากเลยเปรี้ยงเลยอ่ะ เอ้า เฮ้ยทำไมน้ำมันลดกว่าเดิมอ่ะ เขาเปิดไปทางไหนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อจานชูตี ฝั่งคู่ฝั่งนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้สวิงจวดอยู่นะ สุดแขนเลยครับ นี่ มาแล้วครับจานชูน่าจะเดินมาตีฝั่งหนึ่งครับ โอ้โหโอ้ โซ่ดูเหมือนจะตึงมากเลยอะ เดี๋ยวมันจะดูว่าไอ้ฝั่งนี้มันยังรั่วอยู่ไหม เนี่ยฝั่งซ้ายอ่ะ แป๊บตัวเดินที่เราไปเชื่อมมาน่ะ เอา จิ้มดูอีก เอาแข็งอยู่ดิล่ะ แก้วลงได้เลย มีติดโหลดอยู่ครับ ตอยูคาเยอะมากเลยฝั่งนี้ หนีก่อน เหมือนจะอยู่นะ โอ้ เจอสองร้อยไปนี่ที่เดียวรู้เรื่องเลย ถ้าร้อยยี่ไม่ขึ้นนะ เนี่ย ตอยูคาเนี่ยร้อยยี่อ่ะ ครั้งเดียวไม่ขึ้นนะครับบอกไว้เลย โอ้ อันนี้กระจายเลยครับ โอ้โห โอ้ นี่ โอ้ การนี้น่าจะต้อง เอาช่างมา ตั้งระบบให้หน่อยครับ มันจะติดโหลด เอาง่ายๆอ่ะคล้ายๆกับเจ้าวาเลนไทน์เลยอ่ะคล้ายกันเลย พอช่างวินมาตั้งปั๊มแล้วก็ ตั้ง pressure ให้ใหม่ก็หายเลย เนี่ยการเดียวกันเลย เนาะใครที่ได้ดูวาเลนไทน์เวลาขุดดินมันก็จะโหลดแบบนี้แหละเออเออยกก็โหลดสวิงก็โหลด ช่างวินมาสกิดให้นิดเดียว จับ pressure แล้วก็ตั้งอะไรเขา power shift อะไรของเขาอ่ะ หายเลยครับ ต้องเจอช่างครับต้องเจอช่างเฉพาะทาง เมื่อวานผมเบื้องต้นผมล้างโซเลนอยด์ ช่างเขาบอกให้ล้างโซเลนอยด์ดูเพราะนั้นเบื้องต้นนะ โอ้จานชูเจาะ เป็นดินทรายครับ โอ้ เจอตอยูคาครับ โอ้ อันตรายนะตอยูคาต้องระวังพุ่งกีด้วย เอ๊ะวันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์เนาะ โอ้โห โอ้ พากันปลูกยูคาแบบไม่มีทางเดินเลยดู ตามอาจารย์ชวน โอ้ พี่ตังกินข้าวยัง ฮะ เออเดี๋ยวพี่เอาน้ำมันไปให้พี่ชายก่อน ความร้อนเท่าไหร่ แปดสิบ ปกติ ความร้อนแปดสิบครับปกติครับ โอเครถระบบปิดฝากระโปรงได้ทำงานได้ ความร้อนแค่นี้ถือว่าปกติครับ นี่ล่ะ จิ้มไปเม็ดปุงกีเลย เนี่ย
นะ
นี่แหละ
เฮ้ย
เออ เฮ้ยเจออะไรนะโตอะไรนะ
แล้วเพาะลึกเนี่ย
บอ
เพาะไปนะ
ฮะ
ไอ้รุ่น
แม่นบอ
บาท เฮ้ยได้ได้คือจะได้นี่ดิ ได้
อืม
เราไม่เพาะเลยเหรอนี่จริงเหรอ คันเวียพยายามคุยตั้งแต่ครั้งมีครั้งนึงแต่เบียคุยรถเลยดะดะเจาะจะปูนบาน
มันไม่ได้เตะหรอกมันมันลงแค่นี้แหละ
เออ
อันนั้นมันก็ไว้งั้นแหละ
ยังไงอยู่แต่ต่อใจนุ้ยไอ้ปรับมาแต่กัน
มันเป็นดินทรายด้วยเนี่ย
อืม
ทรายขี้เป็ด
ไอ้กลอมรึงแต่เดี๋ยวได้โอ้ย
อืม
กลอมนี่ก็ เอ้ยรถนี่โลดบ่
ฮะ
โลดบ่
โหลด โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาดูว่าจะเป็นตออะไรครับตรงนี้